สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เทยนิวส์กับดิฉันพรหมจารีอยู่ถาวรสวัสดีไม่อาวังประโอนกุ๊บกุ๊บคเนียน้องกยมพรหมจารีอยู่ถาวรเราไปพบกับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจประจำวันนี้กันเลยค่ะค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีการแถลงค่ะว่าจะเปิดสถานการณ์ฉุกเฉินเนาะค่ะเทยนิวส์ได้นำเสนอข้อมูลที่เป็นบทสรุปและยังไม่มีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นให้คุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันก่อนมีอยู่หกหัวข้อด้วยกันรับชมค่ะ หนึ่ง ห้ามไม่ให้บุคคลใดออกนอกสถานที่ในระยะเวลาที่กำหนดเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่หรือเป็นบุคคลซึ่งได้รับการยกเว้น สอง ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมหรือมั่วสุมไม่ว่าจะเป็นมั่วสุมเล่นไพ่ไฮโลป๊อกเด้งหรือว่าวพื้นกันหรือกระทำการใดอันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยสาม ห้ามการนำเสนอการข่าวการจำหน่ายหรือเผยแพร่ซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์หรือหนังสืออื่นใดที่มีข้อความอันทำให้เกิดประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉินนี่ สี่ ห้ามใช้เส้นทางคมนาคมหรือใช้ยานพาหนะหรือกำหนดเงื่อนไขการใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะ ห้า ห้ามการใช้อาคารห้ามเข้าไปในอาคารหรือสถานที่ใดๆ หก ให้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่ที่กำหนดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนดังกล่าวหรือห้ามผู้ใดเข้าไปในพื้นที่ที่เขากำหนด ในส่วนของคำอธิบายรายละเอียดหาอ่านกันเราเองหรือเบิ่งทีวีทีหยังเบิ่งกันเอาทำความเข้าใจเอาค่ะสำหรับประกาศฉบับนี้มีผลบังคับใช้ ยี่สิบหก มีนาคมนี้แน่นอนและในช่วงนี้สนับสนุนข่าวโดยสายการบินวันกูกลัวบริการไทยด้วยใจกรูนึกถึงของฝากนึกถึงกะหรี่ปั๊บตาปุ๊บกินปุ๊บเป็นกะหรี่ปั๊บขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชียที่เฮียก็บินได้และสุดท้ายขอขอบคุณโรงไม้สักจำปาทองสัมผัสใหม่แห่งการนอนหลับแล้วตื่นยินดีคืนเงินมบมานำหัวข้อข่าวที่น่าสนใจได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กระดอทม ดอท คอม และทุกท่านร่วมส่ง เอส เอ็ม เอส พูดคุยกับเราได้ที่ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก และ สอง สี่ แปด จันไรศรีอปรีมณีแสงแจ่มแจ้งแดงแจ๋ถ่ายภาพดิฉันพรหมจารีอยู่ถาวรรายงานสวัสดีค่ะ
เราจะทำ